ชื่อแก๊งอะไรดีนั่นไง ตั้งชื่อแก๊งกันแล้วครับ แก๊งนี้ดื่มชาเขียวกับน้ำมะเขือเทศ ที่เธอป่วยเป็นไงบ้างก็ดีขึ้นแล้วค่ะจริงๆ เพราะว่าแบบมีแบบว่าไปฉีดวัคซีนมาด้วย ก็มีไข้แล้วก็เหมือนด้วยความที่แบบเราเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอยู่แล้วแบบอย่างเงี้ยผื่นมันก็ยิ่งเห่อด้วยอ่ะแล้วก็เป็นอยู่ในช่วงที่แบบเครียดเยอะมากๆแบบมันหลายอย่างแบบทุกอย่างมันเร่งรีบมันทำไม่ทันมันเหนื่อยแล้วก็พักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยค่ะให้โมโม่ช่วยทำนั่นสิ โมโม่น่าจะช่วยทำบ้างนะ ไม่ใช่นอนตาแป๋ว ไปวันๆเนี่ยฮะเรา <laughs> ก็อัปเดตให้ทุกคนฟังจะได้แบบว่าเล่าสู่กันฟังอย่างนี้ เพราะเราก็แบบ ว่าเป็นเพื่อนกันเนาะ <laughs> เป็นเพื่อนกันปะ <laughs> เศร้าเลยอยู่ดีก็เป็นแค่เพื่อน ไม่อยากเป็นเพื่อนเราขอเป็นโมโม่ได้เปล่า เรามีโมโม่แล้ว
คล้ายโมโม่กัน
<laughs> โมโมคะนิ่งเองค่ะ
แต่จริงๆทุกวันนี้ก็แบบนอกจากในวงก็แบบไม่ค่อยได้คุยกับใครเท่าไหร่แบบคุยกับพวกเราก็ได้นะเพื่อนยิงได้เลยเพื่อน ตอนนี้มีเพื่อน 565 คนมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย เพื่อนยิงเราขอเป็นหัวหน้าแก๊งได้เลยแก๊งเราตอนนี้มีทั้งหมด 552 คน เฮ้ยแก๊งใหญ่ไปป้าจริงแก๊งใหญ่ไปป้าแก ชื่อแก๊งอะไรดีนั่นไง ตั้งชื่อแก๊งกันแล้วครับแก๊งนี้ดื่มชาเขียวกับน้ำมะเขือเทศ เออโคตรเท่อะเฮ้ยวัยรุ่นกินน้ำมะเขือเทศแข่งกันบ้าง <laughs> เออเรากล่องใหญ่นะ เฮ้ยกลับมาแล้ว เฮ้ย ไปไหนมา ได้มะเขือเทศมาเปล่า วันนี้เราต้องทำน้ำมะเขือเทศแล้วนะ ไม่งั้นแก๊งเราแบบไม่ได้แล้วนะ รับทราบครับหัวหน้า เราไม่ใช่หัวหน้าไม่ใช่เหรอ ให้เราเป็นหัวหน้าเหรอ หัวหน้าแก๊งโทมาโท ยาโทมาโท คือเราคงอยู่แก๊งนี้ไม่ได้ ทำไมล่ะเธอ ทำไม ถ้าอยู่ไม่ได้เธอก็ต้องออกไปเป็นศัตรูกับเรานะ